เป็นรูปร่างและไม่มีผล แม้แต่การจะวางโครงการหรือวางแผนงานก็ต้องลงมือขีดเขียน หาไม่ก็มีแต่ความว่างเปล่า พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กนิกาแก้วใสบรรณาธิการข่าว จันทิมาเจษฎาจิตพัฒนา และบุญมาศรีมาศอ่าน
คุณกำลังฟังมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร
แมสพี่มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ต้องมี อย่าลืมใส่แมสกันทุกครั้งเมื่อต้องออกจากบ้าน อยู่ห่างกันอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรหมั่นล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล สแกน คิว อาร์ Code เช็คชื่อ ไทยชนะ หรือหมอชนะก่อนเข้าหรือออกจากร้านค้า อาคาร และสถานที่ สังเกตตัวเอง หากมีอาการป่วย มีไข้ ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ ไม่รู้รส ไม่รับกลิ่น โปรดรีบพบแพทย์ ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรคสายด่วน หนึ่งสี่สองสอง
ปกป้องทุกสมรรถนะในการขับขี่ หล่อลื่นเครื่องยนต์ทุกขณะ ด้วยคุณภาพที่คิดค้นและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เวนลอย ลูบริแคนต์ระดับโลกที่ผู้ใช้ยานยนต์วางใจ เวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย คุยกับผู้ประกอบการธุรกิจสตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี และให้คำปรึกษาไปกับสองผู้เชี่ยวชาญ ลัคนาสุริยง และชัตพรโยเหลา ในรายการเพาะกล้าธุรกิจ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง ฟังสดๆทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า ออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท สมาร์ทบอม ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช และ on mobile application Smart Bomb Radio
แมสพี่มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ต้องมี อย่าลืมใส่แมสกันทุกครั้งเมื่อต้องออกจากบ้าน อยู่ห่างกันอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรหมั่นล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล สแกน คิว อาร์ Code เช็คชื่อ ไทยชนะ หรือหมอชนะก่อนเข้าหรือออกจากร้านค้า อาคาร และสถานที่ สังเกตตัวเอง หากมีอาการป่วย มีไข้ ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ ไม่รู้รส ไม่รับกลิ่น โปรดรีบพบแพทย์ ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรคสายด่วน หนึ่งสี่สองสอง
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนงขันทองและทีมงาน
สนับสนุนโดย
ออดาสครีมย้อมผม ปิดผมขาวใน ห้า นาที ใช้สะดวกติดทนนาน ย้อมง่าย หอมละมุน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Insider Talk ครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา แปดนาฬิกาทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ดำเนินรายการโดยผมทนงขันทองและทีมงาน สภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐนะครับ ได้โหวต ที่จะ impeach หรือว่าถอดถอนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ โดยกล่าวหาว่าทรัมป์มีส่วนในการยุยงปลุกปั่น ให้เกิดจลาจลนะครับ ให้ผู้ที่สนับสนุนเขาไปบุกยึด Capitol Hill หรือว่าสภาคอนเกรส ในวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมานะครับ สำหรับคะแนนเสียงที่ โหวตที่จะถอดถอนทรัมป์นะครับ สองร้อย สามสิบสอง เสียงต่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เสียงนะครับ ในจำนวน คนหรือว่าสสที่โหวต เพื่อที่จะถอดถอนทรัมป์นะครับ สองร้อยสามสิบสอง เสียงนี้ มีเดโมแครตอยู่ สองร้อย ยี่สิบสอง คนนะครับ ทั้งพรรคเดโมแครตโหวตที่จะถอดถอนทรัมป์เลยนะครับ ไม่มีใคร แหกนโยบายของพรรคนะครับ ส่วนฝ่ายริพับลิกันนะครับ มีแตกแถวนะครับ สส สิบ คนนะครับ แตกแถวโหวตเพื่อที่จะถอดถอนทรัมป์นะครับ สิบ คน ส่วนคัดค้านไม่เห็นด้วย หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คนนะครับ นี่คือซีกของฝั่ง Republican นะครับ มาดูรายชื่อ ของสสที่สังกัดพรรค Republican ที่ร่วมวงกับ Democrat นะครับ ในการ โหวตที่จะถอดถอนทรัมป์นะครับ มีสสลิสเชนนีจากไวโอมิงนะครับ จามีเฮรา วอตเลอร์นะครับ จากวอชิงตัน สสจอห์นแคทโคนะครับจากนิวยอร์ก สสอดัมคินซิงเกอร์นะครับจากอิลลินอยส์ สสเฟร็ดอัพตันนะครับจากมิชิแกน สสแดนนิวเฮาส์นะครับจากวอชิงตัน สสพีเตอร์เมเจอร์นะครับจากมิชิแกน สสแอนโทนีคอนซาเลสนะครับจากโอไฮโอ สสทอมไรส์นะครับจากเซาท์แคโรไลนาและสสเดวิด วาลาดาวนะครับจากแคลิฟอร์เนียนะครับ นี่คือรายชื่อของสสที่สังกัดพรรค ริพับลิกัน ที่โหวตตามกระแสนะครับที่เดโมแครตนำโดยนางแนนซี่เพโลซี ซึ่งเป็นประธานของสภาผู้แทนราษฎร ได้ชงเรื่องนะครับที่จะถอดถอนทรัมป์ ถือว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับเป็นประธานาธิบดีคนที่สอง ที่ถูกถอดถอน โดยเสียงข้างมาก ของสภาผู้แทนราษฎรสองครั้งสองคราในขณะที่ดำรงอยู่ในตำแหน่งนะครับนี่คือสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ก็ได้เห็นแล้วนะครับ ครั้งแรกนะครับที่ทรัมป์ถูกถอดถอนเกิดขึ้น ในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับปลายปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ โดยฝ่ายเดโมแครตที่ชงเรื่องถอดถอนทรัมป์ กล่าวหาว่าทรัมป์ มี ความพยายามนะครับที่จะร่วมมือกับรัสเซีย ในการหาเสียงการเลือกตั้งในปี สองพันสิบหก นะครับรับเงิน จากต่างประเทศนะครับพยายามที่จะขัดขวางขบวนการยุติธรรม ในขณะที่ทางเจ้าหน้าที่กำลังสอบสวนเรื่อง การร่วมมือกับทางด้านรัสเซียอยู่นะครับรวมทั้งมีข้อกล่าวหาว่าทรัมป์มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวก ผิวขาวคลั่งชาตินะครับพวกนีโอนาซีนะครับที่มีแต่ความจงเกลียดจงชังต่อสังคมนะครับนี่คือ ข้อกล่าวหา ต่อทรัมป์นะครับอันนำไปสู่ขบวนการถอดถอนทรัมป์เริ่มต้นในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแต่ว่าการถอดถอนนั้นนะครับไม่ประสบ ความสำเร็จนะครับทรัมป์ยังคงดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีจนถึงตอนนี้นะครับซึ่งเหลืออีกกัน อยู่ก็ไม่กี่วันนะครับเพราะว่าวันที่ ยี่สิบ หรือว่า สัปดาห์หน้านะครับทรัมป์เองก็จะหมดวาระ การเป็นประธานาธิบดีแล้วนะครับนายโจไบเดนจะเข้าสู่พิธีสาบานตนแต่ว่าเดโมแครตยังคงเดินหน้า ไล่บี้ทรัมป์นะครับเหมือนกับว่าไม่ต้องการให้ทรัมป์ได้ผุดได้เกิดนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีกระแสว่าทรัมป์เองคงจะไม่เลิกเล่นการเมืองง่ายๆถ้าหากว่ามี การเลือกตั้งอีกสี่ปีข้างหน้าทรัมป์ น่าที่จะลงเป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกันนะครับเพื่อที่จะ ชิงชัย หรือว่าทวงคืนตำแหน่งประธานาธิบดีที่เขามองว่าถูกปล้นนะครับชัยชนะ โดยพวกเดโมแครตนะครับที่มีการโกงการเลือกตั้งในรัฐสมรภูมิ จอร์เจียมิชิแกน เพนซิลเวเนียและวิสคอนซินทำให้เขาพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ ประเด็นที่ น่าสนใจต่อไปก็คือกระบวนการถอดถอนทรัมป์นี้ไม่น่าที่จะเป็นไปได้นะครับในทางปฏิบัตินะครับเพราะอย่างที่เรียนผู้ฟังได้ทราบนะครับเหลืออีกไม่กี่วันเท่านั้นเองนะครับวันที่ยี่สิบทรัมป์จะหมดวาระการเป็นประธานาธิบดีแล้วนะครับ เนื่องจากว่าสภาคอนเกรส ได้ ลงมติ รับรองผลของคะแนนการเลือกตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่วันที่หกมกราคมนะครับโดยนายโจไบเดนได้คะแนน Electoral Votes สามร้อยหกเสียง และทรัมป์ได้เพียงสองร้อยสามสิบสองเสียงนะครับแต่ว่าขบวนการถอดถอนทรัมป์นี้นะครับเป็นไปในเชิงสัญลักษณ์มากกว่านะครับเพื่อที่จะ ทำลาย legacy หรือว่าผลงานความเป็นโดนัลด์ทรัมป์ทั้งหมดเพราะว่าที่ผ่านมาต้องยอมรับนะครับว่าทรัมป์เป็นนักการเมืองที่ประชาชนคนอเมริกัน ชอบมากนะครับเนื่องจากว่าเขาเป็น populist leader หรือว่าผู้นำที่มีแนวนโยบายด้านประชานิยมนะครับ America First หรือว่า Make America Great Again ทำให้คนอเมริกันพอใจเป็นอย่างมากเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานักการเมืองไม่ค่อยที่จะเหลียวแลประชาชนนะครับไม่ค่อยจะเหลียวแลเรื่องราวของคนอเมริกันเองแต่กลับไปให้ความสนใจกับเรื่องราวต่างประเทศนะครับหลังจากที่ สภาผู้แทนราษฎรโหวตนะครับที่จะถอดถอนทรัมป์นะครับและมตินี้ก็ชนะนะครับทรัมป์ถูก impeach มาตรการ หรือว่าขบวนการต่อไปนะครับก็คือทางสภาเซเนตหรือว่าสภาวุฒิจะต้อง มีการดำเนินการไต่สวนทรัมป์เพื่อที่จะถอดถอนทรัมป์อย่างเป็น ทางการนะครับโดย ข้อหา ที่จะถอดถอนทรัมป์ก็คือมีส่วนร่วมหรือว่าอยู่เบื้องหลังนะครับการ ก่อวอร์ด ให้มีเกิดการจลาจลขึ้น ในสภาคอนเกรสในวันที่หกมกราคมที่ผ่านมานะครับ ทาง สภาวุฒิเองจะไม่กลับมาประชุมกันอีกนะครับก็ต้องรอจนถึงวันที่ยี่สิบมกราคมนะครับหลังจากพิธีสาบานตนของนายโจไบเดนเพราะฉะนั้นเอง ทางเซเนตเองจะทำการสอบสวนนะครับเพื่อที่จะถอดถอนทรัมป์ หลังจากที่ทรัมป์หลุดพ้นออกจากตำแหน่งแล้ว ดูแล้วก็เป็นเรื่องค่อนข้างที่จะตลกนะครับแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของการเมืองนะครับก็ต้องดูว่าเซเนตหรือว่าสภาวุฒิจะมีความจริงจังมากน้อยเพียงใดนะครับในการดำเนินการถอดถอนทรัมป์นะครับโดยที่ทรัมป์พ้นตำแหน่งไปแล้วนะครับเพื่อที่จะสร้างประวัติศาสตร์หรือว่าต้องการที่จะฆ่าทรัมป์ให้ตายทางด้านการเมืองนะครับเนื่องจากว่าทรัมป์นี่ค่อนข้างที่จะมีฤทธิ์เยอะนะครับ พวกนักวิเคราะห์ก็มองกันว่าถ้าหากว่าเซเนตนะครับมีการ ดำเนินการขบวน ขบวนการไต่สวนเพื่อที่จะถอดถอนทรัมป์ก็จะทำให้เสียเวลาหรือไม่เนื่องจากว่า คณะบริหารของรัฐบาลของนายโจไบเดนที่เข้ามาบริหารนะครับจะมีการ แต่งตั้งตำแหน่งใหม่และตำแหน่งที่สำคัญสำคัญนะครับตำแหน่งระดับครม.หรือว่าตำแหน่งนายทหารที่สำคัญต่างๆทั้งหลายจำเป็นนะครับที่จะต้องได้รับ การอนุมัติหรือว่า confirm นะครับ จากสภาเซเนตนะครับซึ่งจะต้องใช้เวลามากทีนี้ถ้าหากว่าเอาเวลานั้นนะครับไปไต่สวนทรัมป์ก็จะทำให้เสียการเสียงานสำหรับรัฐบาลของนายโจไบเดนนะครับซึ่งในร้อยวันแรก ต้องการนะครับที่จะดำเนินการหรือว่าออกนโยบาย เพื่อให้เพื่อที่จะสร้างนะครับโมเมนตัมแรงเหวี่ยงของการเป็นประธานาธิบดีของนายโจไบเดนตลอดระยะเวลาอีกสี่ปีข้างหน้านะครับถ้ามามีเรื่องของการไต่สวนทรัมป์ก็จะทำให้ นโยบาย ในร้อยวันแรกของนายโจไบเดนเสียไปหรือเปล่านะครับนี่ก็คืออีกประเด็นหนึ่งที่มีการถกเถียงกันนะครับ ทางฝ่าย Republican ที่ไม่เห็นด้วยนะครับกับการ impeach หรือว่าถอดถอนทรัมป์ในครั้งนี้ ก็ออกมาบอกว่าถ้าหากว่า ขบวนการ impeach นะครับไปสู่เซเนตแล้วเนี่ยก็จะทำให้ ประเทศสหรัฐอเมริกามีการแบ่งแยก มากยิ่งขึ้นนะครับไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับแค่นี้ควรที่จะยุติได้แล้วแต่นางแนนซี่ เปโลซี ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับได้ออกมาตอกย้ำว่า he must go หรือว่าทรัมป์จะต้องออกไปเนื่องจากว่าทรัมป์นะครับเป็นบุคคลที่อันตราย ต่อประเทศสหรัฐอเมริกา ก่อนหน้าที่จะมีขบวนการถอดถอนทรัมป์ในสภาผู้แทนราษฎรนางแนนซี่เพโลซีและพรรคเดโมแครตนะครับ พยายามที่จะกดดัน นายไมค์เพนซ์รองประธานาธิบดีให้ใช้ อำนาจนะครับผ่านมาตรา ยี่สิบห้า ของ กฎหมายรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะ ยึดอำนาจ จากทรัมป์นะครับ โดยใช้ข้ออ้างว่าทรัมป์ไม่มีความเหมาะสมที่จะเป็นประธานาธิบดีต่อไปนะครับเนื่องจากว่าทรัมป์มีส่วนร่วมในการก่อการจลาจลที่สภาคอนเกรสในวันที่หกมกราคมมีผลทำให้มีผู้เสียชีวิตห้าคนด้วยกันนะครับในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา สภาคอนเกรสซึ่งเป็น สถานที่ทรงเกียรตินะครับหรือว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเป็นสถานที่ ตัวแทนของคนอเมริกันนะครับไม่ว่าจะเป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรวมทั้งวุฒิสมาชิกผ่านกฎหมายของประเทศนะครับ แต่ว่านายไมค์เพนส์ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็ทรยศทรัมป์นะครับเพราะว่าในวันที่หกมกราคม เขาไม่ได้สกัดนะครับคะแนนที่มาจากรัฐสมรภูมิที่ถูกทรัมป์กล่าวหาว่ามีการโกงคะแนนการเลือกตั้งนะครับ ไมค์เพนส์รับปากทรัมป์ว่าจะสกัด ไม่ให้มีการนับคะแนนนะครับซึ่งก็จะทำให้ผลของการนับคะแนนนั้น ชะงักงันก็คือนายโจไบเดนก็จะไม่ได้ถึงสามร้อยหกเสียงนะครับอาจจะได้ต่ำกว่าสองร้อยเจ็ดสิบเสียงก็จะทำให้ขบวนการการเลือกตั้งประธานาธิบดีกลับเข้าสู่ขบวนการ สภา ใหม่นะครับแต่ว่าถึงวินาทีสุดท้ายปรากฏว่านายไมค์เพนส์ทรยศทรัมป์โดยบอกว่าเขาไม่มีอำนาจในการยับยั้งขบวนการรับรองการนับคะแนนนะครับทั้งๆที่เขาเป็นประธาน ของการประชุมร่วมของสภาวุฒิรวมทั้งสภาผู้แทนราษฎรในการรับรองคะแนนในครั้งนั้นนะครับแต่ นายไมค์เพนส์นะครับก็ยังคงยืนยันว่าเขาไม่ต้องการที่จะใช้ อำนาจ นะครับในฐานะรองประธานาธิบดี ผ่านมาตรา ยี่สิบห้า ของกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับเพื่อที่จะยึดอำนาจจากทรัมป์นะครับแม้ว่าจะมีการถกกันในเรื่องนี้ ในบรรดา สมาชิกของคณะรัฐมนตรีบางคนนะครับมีทั้งนายไมค์พอมพิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรวมทั้งนายสตีฟมนูชินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ร่วมถกด้วยนะครับจะเห็นได้ว่าช่วงที่ทรัมป์กำลังจะหมดอำนาจนะครับไม่เพียงแต่ศัตรูของทรัมป์นะครับเติบกล้านะครับขาแข็งขึ้นนะครับก็คือฝ่ายเดโมแครต ฝ่าย Deep State นะครับแต่ว่าภายในพรรค Republican เองก็มีความแตกแยกในครม.เองก็มีความแตกแยกไม่เอาทรัมป์นะครับทำให้ทรัมป์ถูกโดดเดี่ยวโดยสิ้นเชิงเลยทีเดียวนะครับที่ทรัมป์ต้องแพ้ในการเลือกตั้งครั้งนี้ทั้งๆที่ได้คะแนนเสียงจากผู้ที่โหวตให้เขาเจ็ดสิบห้าล้านเสียงไม่ใช่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับสำหรับประธานาธิบดีทรัมป์นะครับที่ได้คะแนนเสียงหกสิบสามล้านเสียงในการเลือกตั้งปีสองพันสิบหกนะครับสองพันยี่สิบได้มาเจ็ดสิบห้าล้านเสียงแต่ก็ยังแพ้นะครับอย่างกังขานะครับมีข้อกังขามากมายเลยทีเดียวเพราะว่านายโจไบเดน ไม่ได้มี ไม่ได้รับความยอมรับหรือว่าได้คะแนนนิยมชมชอบจากคนอเมริกันนะครับแต่ว่ากระบวนการการเลือกตั้งที่ตุกติกนั้นนะครับก็มีส่วนร่วมนะครับ ทำให้นายโจไบเดนชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับผลของการเลือกตั้งในครั้งนี้จะเป็น หรือว่าจะถูกจารึกนะครับไปในประวัติศาสตร์การเมืองของสหรัฐอเมริกา ไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียวนะครับ ว่ามี ข้อผิดพลาดนะครับมีสิ่ง ที่บกพร่อง มากมายเลยทีเดียว ก็ต้องจับตาดูต่อไปนะครับว่าทรัมป์เองจะทำตัวอย่างไร นะครับจากนี้ไปจนถึง วันสาบานตนนะครับยี่สิบมกราคมเพราะว่าทรัมป์ก็บอกแล้วนะครับเขาจะไม่เข้าสู่ หรือว่าไม่เข้าร่วมพิธีสาบานตนนะครับอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นจอร์จบุชจูเนียร์ นายบิลคลินตันนะครับรวมทั้งนายบารักโอบามาได้ตอบรับนะครับที่จะเข้าสู่ เข้าร่วมนะครับเป็น แขกพิเศษนะครับ ที่จะเข้าร่วมพิธีสาบานตนของนายโจไบเดนนะครับ มาดูข่าวคราวที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลมีเดียนะครับ ล่าสุดนะครับ YouTube นะครับได้สั่งแบนการอัปโหลด และไม่ให้มีการคอมเมนต์นะครับบน Account YouTube ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เรียบร้อยแล้วนะครับทรัมป์เองมีผู้ติดตาม YouTube ช่อง YouTube ของเขา สองจุดเจ็ดเจ็ด ล้านคนนะครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ เจ้าของ YouTube ก็คือบริษัท Google นะครับหรือว่า Alphabet นะครับได้ร่วมมือกันกับ Big Tech นะครับบริษัท Big Tech ในการเซ็นเซอร์ทรัมป์นะครับทั้งๆที่ทรัมป์ยังคงเป็นประธานาธิบดี ให้ออกจากระบบโซเชียลนะครับมีเดียเพื่อว่าทรัมป์จะไม่ได้มีช่องทางในการสื่อสารกับคนภายนอกนะครับจะเห็นได้ว่าสื่อโซเชียลจับมือกับพรรคเดโมแครต กับฝ่ายซ้ายรวมทั้งสื่อกระแสหลักนะครับของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับในการแอนตี้ทรัมป์มาตลอดนะครับในช่วงระยะเวลาสี่ปีที่ผ่านมาเนื่องจากว่าตอนที่ทรัมป์ชนะนะครับเขาให้คำมั่นว่าเขาจะ drain the swamp นะครับหรือว่าจะเข้ามาดูด น้ำออกจากสระเน่าๆนะครับก็จะทำให้เราเห็น ปลาเน่าๆว่ายน้ำอยู่นะครับในกรุงวอชิงตันดีซีนะครับแต่ว่า ไปมาแล้วทรัมป์พ่ายแพ้นะครับต่อพวก elite หรือว่าต่อพวกรัฐบาลเงาที่ยังคงครอบงำ อำนาจอยู่ในกรุงวอชิงตันดีซีอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับจะเห็นได้ว่าหน่วยงานต่างๆทั้งหลายนะครับต่างก็หันหลังให้กับทรัมป์นะครับไม่ทำงานให้กับทรัมป์ทั้งๆที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีที่ชนะการเลือกตั้ง โดยชอบธรรมนะครับแต่ว่าอำนาจไม่ได้อยู่ในมือนะครับ ทางครม.ที่แต่งตั้งเข้ามา ก็เป็นครม.ของรัฐบาลเงานะครับที่ส่งเข้ามานะครับทรัมป์เองไม่ได้มีอำนาจเด็ดขาดนะครับไม่สามารถที่จะสั่งครม.ได้ ยิ่งนะครับระดับของหน่วยงานของ รัฐบาลกลางไม่ว่าจะเป็น Department of Homeland Security ไม่ว่าจะเป็น ซี ไอ เอ เอ็น เอส เอ นะครับ Pentagon นะครับหรือว่า เอฟ บี ไอ นะครับหน่วยงานเหล่านี้นะครับต่างก็เต็มไปด้วยบุคลากรที่ทำงานให้รัฐบาลเงานะครับ ไม่ได้ทำงานให้ทรัมป์นะครับไม่ได้ซื่อสัตย์ให้ทรัมป์นะครับ เอฟ บี ไอ เนี่ยไม่ได้ช่วยทรัมป์ในการสืบสวน เรื่องราวเกี่ยวกับการโกงการเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นเองความพ่ายแพ้ของทรัมป์ในครั้งนี้ถ้าจะมองไปแล้วนะครับก็เป็นความพ่ายแพ้ต่อ Deep State นะครับที่หนุน นายโจไบเดนอย่างเต็มกำลังเลยทีเดียวนะครับมิฉะนั้นเองนะครับบริษัท Big Tech อย่าง Facebook Instagram นะครับ Snapchat นะครับ Google หรือว่า Twitter ก็คงจะไม่กล้าเซ็นเซอร์หรือว่าแบนนะครับ Account ของทรัมป์นะครับในขณะที่ทรัมป์ยังคงเป็นประธานาธิบดีอยู่เป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นหรือว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นแต่มันก็เป็นไปแล้วนะครับเพราะว่าอย่าง Twitter ซึ่ง เป็นโซเชียลมีเดียที่ทรัมป์ใช้เป็นประจำแทบจะทุกวันเลยทีเดียวในการสื่อสารกับคนข้างนอกหรือว่ากับคนอเมริกันนะครับเนื่องจากว่าทรัมป์ไม่ต้องการให้โฆษกของทำเนียบขาว คือทรัมป์ไม่ต้องการพูดนะครับผ่านโฆษกของทำเนียบเขาต้องการพูดตรงเลยทีเดียวใช้ Twitter นะครับตื่นนอนมาตีสองตีสามนะครับทรัมป์ก็ เล่น Twitter แล้วและทรัมป์มีผู้ติดตามแปดสิบแปดล้านคนนะครับปรากฏว่าถูก Twitter แบน Account นี้นะครับเนื่องจากว่าทาง Twitter มองว่าข้อเขียนของทรัมป์นะครับจะก่อให้เกิดความแตกแยก ของคนอเมริกันและสิ่งที่ทรัมป์เขียนนะครับเป็นข้อความที่ไม่ถูกต้องนะครับไปมา Twitter ทำตัว เป็นเจ้าพ่อนะครับเป็นผู้ที่ เซ็นเซอร์ ข่าวสารนะครับของประธานาธิบดีนะครับ Facebook เองก็ทำตัว เช่นนี้นะครับรวมทั้ง Google ด้วยนะครับส่วนสื่อ โซเชียลนะครับที่เป็นกระแสรองอื่นๆยังไม่ได้มีบทบาทมากนะครับแต่พอพวก Big Tech นะครับทำตัวแบบนี้ก็ทำให้คนอเมริกันนะครับหันไปใช้บริการของสื่อโซเชียลที่เป็นทางเลือกนะครับอย่าง Telegram นะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของโซเชียลนะครับ ที่ใช้ในการส่งข้อความกันนะครับได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะมากนะครับหลังจากที่คนอเมริกันเห็นว่าพวก Big Tech พวก Snapchat นะครับ หรือว่า Twitter ไปแบนเขาของทรัมป์นะครับจึงหันมาดาวน์โหลด Telegram ค่อนข้างที่จะมากนะครับถ้าหากว่าใครสนใจก็ดาวน์โหลดกันได้นะครับ Parler ก็เป็นอีกโซเชียลมีเดียหนึ่งนะครับที่คนให้ความสนใจและก็ไม่ได้ไปเซ็นเซอร์ข้อความใดๆนะครับแต่ปรากฏว่า Parler นะครับ ก็ถูกกลุ่ม Big Tech รวมหัวเล่นงานนะครับทั้ง Google ซึ่งเป็นเจ้าของ ระบบปฏิบัติการ Android บนมือถือนะครับ Apple นะครับเจ้าของปฏิบัติการ iOS นะครับ ร่วมมือกันนะครับรวมทั้ง Amazon นะครับซึ่งเป็นเจ้าของระบบ Cloud Computing นะครับ ได้ หยุด ให้บริการสำหรับ Parler นะครับผู้ที่ต้องการเล่น Parler ไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้บนมือถือของ Apple นะครับระบบ iOS หรือว่าระบบมือถือที่ใช้ Android นะครับดาวน์โหลดไม่ได้รวมทั้ง เซิร์ฟเวอร์นะครับของ Parler ก็ไม่ได้รับการให้บริการจาก Amazon ต่อไปนะครับทำให้ต้องไปออฟไลน์เลยทีเดียวนะครับจากออนไลน์อยู่ดีๆนะครับตื่นเช้าขึ้นมาถูกออฟไลน์นะครับ นี่คืออิทธิฤทธิ์นะครับของโซเชียลมีเดีย ที่หลังจากที่หลอกนะครับให้คนเข้าไปใช้บริการบอกฟรีเป็นทางเลือกนะครับอิสระเสรีเพราะว่าเป็นทางเลือกต่อกระแสสื่อกระแสหลักนะครับที่มุ่งเน้น นะครับสร้างความแตกแยกแต่ไปมาหลังจากที่มีคนตามเยอะนะครับมีเงินมีทอง ร่ำรวย ขึ้นมามหาศาลและมีอำนาจนะครับสื่อ Big Tech นะครับทำตัวเป็นเจ้าพ่อเซ็นเซอร์เองนะครับไม่ได้เซ็นเซอร์คนอเมริกันธรรมดานะครับแต่เซ็นเซอร์ถึงระดับประธานาธิบดีด้วยนะครับทำให้มีการตั้งคำถามนะครับแต่คำถามนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะรับรู้ได้จากสื่อกระแสหลักนะครับ แต่ในหมู่คนอเมริกันที่โหวตให้ทรัมป์นะครับเจ็ดสิบห้าล้านเสียงไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ มีการ ตั้งคำถามขึ้นมาว่า อนาคตนะครับของประเทศสหรัฐอเมริกาจะเป็นอย่างไรภายใต้ Big Tech นะครับภายใต้พรรคเดโมแครต ภายใต้ Deep State นะครับซึ่งยังคงมีอำนาจเหนือระบบการเมืองอเมริกันครับสำหรับวันนี้รายการ Insider Talk เวลาหมดลงพอดีนะครับติดตามรายการนี้ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลาเดียวกันนี้ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สาระน่า